รายงานผลการดำเนินงานของโรงเรียนอนุบาลอำเภอลำสนธิบ้านหนองรี ภายใต้การนำของนายสมพงษ์รักษาราช ผู้อำนวยการสถานศึกษา พร้อมด้วยคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาลพบุรีเขต 2 ข้อมูลพื้นฐานของโรงเรียน โรงเรียนอนุบาลอำเภอลำสนธิบ้านหนองรี กลุ่มโรงเรียนอำเภอลำสนธิ ตำบลหนองรี อำเภอลำสนธิ จังหวัดลพบุรี ปัจจุบันมีนายสมพงษ์รักษาราชดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียน และนางสาวสมิตานันอินเอมดำรงตำแหน่งรองผู้อำนวยการโรงเรียน มีจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น 576 คน แยกเป็นระดับปฐมวัยจำนวน 127 คน และระดับประถมศึกษาจำนวน 449 คน ข้อมูลบุคลากรของสถานศึกษา มีผู้บริหาร 2 คน ข้าราชการครูจำนวน 24 คน ครูอัตราจ้าง 2 คน ลูกจ้างชั่วคราว 3 คน รวมจำนวนบุคลากร 31 คน
ผลการสะท้อนคุณภาพสถานศึกษาภายใต้โครงการ 1 อำเภอ 1 โรงเรียนคุณภาพ ของโรงเรียนอนุบาลอำเภอลำสนธิบ้านหนองรี ด้านที่ 1 โครงสร้างพื้นฐานและระบบสนับสนุน องค์ประกอบที่ 1 อาคารสถานที่และแหล่งเรียนรู้ สถานศึกษามีห้องเรียน ห้องปฏิบัติการ ห้องสมุด พื้นที่สำหรับการปฏิบัติกิจกรรม การประชุม ที่อยู่อาศัยสำหรับครูและนักเรียน โรงอาหาร ห้องพยาบาล ห้องน้ำ ห้องพักครู ห้องกลุ่มสาระการเรียนรู้ ห้องสำนักงาน รั้วและประตู มีค่าเฉลี่ย 1.55 อยู่ในระดับคุณภาพ ขาดแคลน องค์ประกอบที่ 2 ระบบสาธารณูปโภคและเครื่องมืออุปกรณ์ มีระบบไฟฟ้า น้ำสะอาด ระบบอินเทอร์เน็ต อุปกรณ์เทคโนโลยีสำหรับห้องเรียนและสำนักงาน มีค่าเฉลี่ย 1.4 อยู่ในระดับคุณภาพ ขาดแคลน องค์ประกอบที่ 3 ระบบความปลอดภัย กล้องวงจรปิด บุคลากรในการสอดส่องดูแลความปลอดภัย แผนเผชิญเหตุ มาตรการป้องกันจุดเสี่ยง มีค่าเฉลี่ย 5 อยู่ในระดับคุณภาพ โดดเด่น
ด้านที่ 2 ผู้บริหาร ครูและบุคลากรทางการศึกษา องค์ประกอบที่ 1 ผู้บริหาร เป็นผู้นำด้านวิชาการ นำการเปลี่ยนแปลง ริเริ่ม ช่วยเหลือครู มีความสามารถในการสื่อสารภาษาอังกฤษ การใช้เทคโนโลยีดิจิทัล มีการสร้างแรงจูงใจ มีกระบวนการพัฒนาตนเอง มีค่าเฉลี่ย 4.55 อยู่ในระดับคุณภาพโดดเด่น องค์ประกอบที่ 2 ครู มีความสามารถในการสื่อสารภาษาอังกฤษ การใช้เทคโนโลยีดิจิทัล มีความมุ่งมั่นทุ่มเท แลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพ และพัฒนาตนเอง มีค่าเฉลี่ย 3.8 อยู่ในระดับคุณภาพมาตรฐาน
ด้านที่ 3 การบริหารจัดการ องค์ประกอบที่ 1 การบริหารองค์กร จัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการจัดการศึกษา 5 ปี และแผนปฏิบัติการประจำปี บริหารจัดการคุณภาพการศึกษา สร้างเครือข่ายความร่วมมือกับหน่วยงานต่างๆ เป็นสถานศึกษาต้นแบบด้านการพัฒนาคุณภาพ มีค่าเฉลี่ย 5 อยู่ในระดับคุณภาพโดดเด่น องค์ประกอบที่ 2 งานบริหารวิชาการ การดำเนินงานนิเทศภายใน ระบบงานแนะแนว ระบบประกันคุณภาพภายใน ระบบการวัดและประเมินผล การส่งเสริมกระบวนการวิจัย การสร้างความร่วมมือเชิงวิชาการ มีค่าเฉลี่ย 5 อยู่ในระดับคุณภาพโดดเด่น องค์ประกอบที่ 3 การบริหารงานบุคคล ส่งเสริมความก้าวหน้าทางวิชาชีพ ส่งเสริมให้มีความรัก ความผูกพัน การบริหารงานบุคคลทั้งระบบ มีค่าเฉลี่ย 5 อยู่ในระดับคุณภาพ โดดเด่น องค์ประกอบที่ 4 งานบริหารงบประมาณ การกำกับ ติดตาม ตรวจสอบการดำเนินงานด้านการเงิน บัญชี และพัสดุ มีค่าเฉลี่ย 5 อยู่ในระดับคุณภาพ โดดเด่น องค์ประกอบที่ 5 งานบริหารงานทั่วไป อาคารสถานที่ แหล่งเรียนรู้ สภาพแวดล้อม บรรยากาศ การปฏิบัติงานบนฐานเครือข่ายข้อมูลสารสนเทศ การประชาสัมพันธ์ข้อมูลข่าวสาร งานระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน มีค่าเฉลี่ย 4.8 อยู่ในระดับคุณภาพ โดดเด่น ด้านที่ 5 การจัดการเรียนรู้ องค์ประกอบที่ 1 หลักสูตรสถานศึกษา โครงสร้างรายวิชา หน่วยการเรียนรู้ แผนการจัดการเรียนรู้ การติดตามและประเมินผลการใช้หลักสูตร มีค่าเฉลี่ย 5 อยู่ในระดับคุณภาพ โดดเด่น องค์ประกอบที่ 2 กระบวนการจัดการเรียนรู้ และการวัดประเมินผลการเรียนรู้ การใช้สื่อและเทคโนโลยี พื้นที่การเรียนรู้ บรรยากาศชั้นเรียน การใช้นวัตกรรมการจัดการเรียนรู้ มีค่าเฉลี่ย 5 อยู่ในระดับคุณภาพ โดดเด่น ด้านที่ 5 ผู้เรียน องค์ประกอบที่ 1 ผลการทดสอบระดับชาติ และผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน ผลการประเมินพัฒนาการ 4 ด้านของเด็กปฐมวัย มีค่าเฉลี่ย 5 อยู่ในระดับคุณภาพ โดดเด่น องค์ประกอบที่ 2 ผลการประเมินทักษะและสมรรถนะของนักเรียน มีค่าเฉลี่ย 5 อยู่ในระดับคุณภาพ โดดเด่น องค์ประกอบที่ 3 ผลการประเมินคุณลักษณะอันพึงประสงค์ มีค่าเฉลี่ย 5 อยู่ในระดับคุณภาพ โดดเด่น องค์ประกอบที่ 4 ความสามารถพิเศษ ความสามารถที่ปรากฏอย่างเด่นชัด ข้อมูลผลการสอบ CEFR และ HSK ของนักเรียน มีค่าเฉลี่ย 2.33 อยู่ในระดับคุณภาพเริ่มต้น องค์ประกอบที่ 5 ทักษะอาชีพ ทักษะชีวิต และการคิดเชิงนวัตกรรม มีค่าเฉลี่ย 5 อยู่ในระดับคุณภาพโดดเด่น ผลต่อเนื่องจากการพัฒนาคุณภาพ การเข้าเรียน การจบการศึกษา และการศึกษาต่อ ปีการศึกษา 2568 มีจำนวนนักเรียน 576 คน ปีการศึกษา 2567 มีจำนวนนักเรียน 569 คน ไม่มีนักเรียนออกกลางคัน มีจำนวนนักเรียนที่สำเร็จการศึกษาระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ปีการศึกษา 2567 จำนวน 91 คน และปีการศึกษา 2566 จำนวน 73 คน มีจำนวนนักเรียนที่ศึกษาต่อในระดับที่สูงขึ้น ปีการศึกษา 2567 จำนวน 91 คน และปีการศึกษา 2566 จำนวน 73 คน 1 อำเภอ 1 โรงเรียนคุณภาพ โรงเรียนอนุบาลอำเภอลำสนธิบ้านหนองรี สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาลพบุรีเขต 2